สวัสดีครับผมผมปังปอนนะครับผม วันนี้ยามแลงออนไลน์เอ้ยยามแลง ชาแนล นะครับผม จะพามาเที่ยววัดร่องเสือเต้นนะครับผม จังหวัดเชียงรายครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ก็จะเป็นวิหารนะครับผม ที่มีการแกะสลักลวดลายที่สวยงามครับผม ก็ ดูแล้วก็แบบ มัน สวยงามมากเลยครับผม
เป็นประติมากรรมที่ค่อนข้างน่าทึ่งอีกหนึ่งวัดนะครับ
ใช่ครับ
นอกจากวัดร่องขุ่นนี้จะมีความสวยงามมีความโดดเด่นที่ว่าเป็นสีขาวแล้วก็
วันนี้ก็จะเป็นแบบ ออกโทนสีฟ้าน้ำเงินนะครับผม
ครับผมก็หลายๆคนก็คงเคยมาเที่ยวนะครับแต่ว่า เราก็นำบรรยากาศที่ความงดงามสวยงามนะครับของวัดมาให้อ่า เอฟ ซี ช่องยามแลง ชาแนล ให้ติดตามนะครับ
ก็จะมีร้านขายของด้ว้ยนะ
รานขาย ขายของก็มีวันนี้เรามาเช้านะครับนักท่องเที่ยวก็ยังคงไม่ค่อยเยอะนะครับ อืม
ระวังตัง มาก็ปล่อย
นี่ปังปอนก็มาลอยลอยทุกข์ลอยโศกรับโชคนะครับเสริมเสริมดวงด้วยนะครับ ครับก็อธิษฐานว่าอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ อธิษฐานว่า ขอให้เอ่อ สิ่งที่ไม่ดีนะครับผม ก็ลอยตามน้ำไปครับผมเหมือนที่เราลอยเทียนนะครับแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆครับผม
เข้ามาในชีวิตนะครับเนาะ นะครับ
มีอุปสรรคได้ครับผมแต่ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ครับ
นอกจากจะ ลอยกระทงลอยเทียน แล้วก็ยังมีเติมน้ำมันครับเพื่อให้แสงสว่างกับ
เติมน้ำมันกระเทียม
ชีวิตนะครับ
วางตัง
ของล่ม
สี่อันห้า ไปอันอื่นก็ได้หลุกล้น นี่ปอนมา
เชียมปี
นี่ปอนมากับแม่นี่อ่ะ ป้อป้อมาอยู่ไหน
ได้หมายเลขนะครับหมายเลขสิบอือหือก็ไปอ่านเอาเองนะครับ
ครับผม
นะข้างหลัง
ตอนนี้เราก็อยู่ร้านไอติมแล้วผม เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
แต่ว่าเหมือนโค้ชเอกบอกว่าถ้าเป็นไอติมนี่เธอจะกินหรือว่าเธอจะเลีย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าน่าจะเป็นไอติม กินดีกว่าเนาะ
กินดีกว่าครับ
ไอศกรีมอัญชัน อัญชันมะพร้าวนะครับ
ถ้า
หลังจากเดินเที่ยวชมความงามของวัดแล้วก็เนี่ยครับก็ ยามแลงก็อยากจะแนะนำนะครับถ้ามาถึงที่วัดร่องเสือเต้นนะครับมาทุกครั้งต้องทุกครั้งเลยครับไอศกรีม มะพร้าว กินอัญชันด้วยนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
หอมละมุนมากเลยครับ
หอมละมุนมากเลยใช่ไหม
แล้วก็มีความมันนะครับผม
อืม
ของกะทินิดหน่อยครับ
สี่สิบบาท
โดยรวมก็ดีครับ
ใช่ครับเดินอากาศบาง ช่วงจังหวะอากาศร้อนๆนะแต่เรามาอากาศค่อนข้างเย็นสบายเนี่ยแต่ว่า ไอศกรีมอัญชันแนะนำเลยนะครับอยู่ตรงข้างวิภวิหารนะครับ
หอมกลมกล่อมครับผม
อืมอร่อยมากนะครับ
ชุดละสี่สิบครับผมได้น้ำมาด้วยครับ
น้ำอัญชันด้วยเนาะ
อ๋อนะครับผมในส่วนของด้านหลังของพระวิหารนะครับผมก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผม แล้วก็
พ ยืนนะครับเนาะปางยืน
ใช่ครับ พระพุทธรูปปางยืนนะครับแล้วก็มี พระเจดีย์นะครับผมอยู่นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะผมก็นำบรรยากาศภาพ ของวัดร่องเสือเต้นนะครับผมกับร้านค้า มาให้ชมนะครับผม ก็ คลิปหน้านะครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม เดี๋ยวพ่อผมจัดการให้ครับผม
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด
กดติดตาม ครับผมวันนี้เราได้
ติดตามนะครับ
ดาราแขกรับแขกรับเชิญแล้วกันแขกรับเชิญนะปังปอนนะวันนี้หลังจากไปซ้อมอยู่ ฟุตบอลอยู่กับสโมสร เชียงรายยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะครับ
ครับผม
วันนี้วันหยุดนะครับก็ไม่มีซ้อมหลังจาก คว้าแชมป์ไทยเดนมาร์กที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้วก็กลับมา พักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็จะไปดูน้องๆซ้อมบอลแข่งบอลกันนะครับก็อาจจะได้เอาความรู้เล็กๆน้อยๆที่มาเก็บเกี่ยวได้ไปถ่ายทอดให้น้องๆของเรานะครับวันนี้ยามแลงก็ คงนำบรรยากาศมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ